เราก็ทำตามทฤษฎีแล้วนะ แต่ทำไมมันไม่กำไร เวลาลงทุนหุ้นส่วนใหญ่เนี่ย คนจะชอบพูดว่าศึกษาสิศึกษาสิ แน่นอนครับผมว่าอีกแหล่งที่เราจะไปศึกษานั่นคือหนังสือครับ เมื่อเราไปอ่านหนังสือเนี่ย เราประเมินมูลค่าหุ้นก็ถูกแล้วนะ คำนวณทุกอย่างก็ถูกแล้วนี่หว่า แต่ทำไมมันไม่กำไร คำถามที่ผมมักถามแล้วหลายคนจอดก็คือทำถูกแปลว่าอะไร เพราะว่าวิธีการหาเงินกับทฤษฎีเนี่ยมันไม่เหมือนกัน วันนี้เลยจะมาเล่าในส่วนของตัว VI 3 ยุคที่อาจารย์นิเวศ เหมวชิระวรากรเคยแชร์ไว้นะครับ ยุคที่1ครับคุณผู้ชมมันจะเป็นยุคที่ VI เนี่ยเป็นหุ้นที่ถูกและดี ซื้อถ้าถูกตัวสามารถถือได้ตลอดชีวิต เพราะอะไร เพราะว่า VI ยุคแรกครับคุณผู้ชมเป็นยุคของ Baby Boomer ครับ ช่วงนั้นเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ตลาดหุ้นเกิดใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นมาใหม่หมดเลย ถ้าเราอ่านหนังสือเมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ยการลงทุน VI ของ 20 ปีก่อนก็คือ ถูกดีแล้วโมเดลธุรกิจดีเนี่ยสามารถซื้อแล้วถือได้ตลอดชีวิตได้เลยนะครับ อันนั้นคือ VI ยุคแรก คุณผู้ชมก็เลยจะเห็นพี่ๆหลายๆท่านที่อายุแบบ 50-60 เนี่ยเขามีหุ้น 10 เด้งในพอร์ตที่เป็นหุ้นไทยนั่นเองนะครับ ส่วนยุคที่ 2 ครับผมจะแตกต่างกันออกไปตรงที่ คุณผู้ชมทราบดีครับผมว่า Gen Baby Boomer ครับผมคุณพ่อคุณแม่เราแบบนี้เขาก็จะมีญาติพี่น้องเยอะ นั่นหมายความว่า Baby Boomer เนี่ยมีลูกเยอะครับ บางบ้าน 9 คน บางบ้าน 6 คน บางบ้าน 10 บางบ้าน 12 คน นั่นทำให้ VI ยุค 2 เนี่ยเป็นยุคของการ growth ครับคุณผู้ชม เมื่อมีคนเกิดเยอะขึ้น การทำงานเยอะขึ้นนะครับ จากธุรกิจที่ขยายตัว การบริโภคที่เพิ่มขึ้น ทำให้ธุรกิจทุกอย่างนะครับ ที่ต่อเนื่องมาจาก VI ยุคแรกเนี่ย มันเกิดการเฟื่องฟู ยุคที่2เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเปรียบให้เห็นภาพชัดๆเนี่ย จะเป็นยุคเซียนมี่ ยุคเซียนฮง ยุคพี่ๆอื่นๆที่เป็น gen อีก gen หนึ่งนะครับ เป็นรุ่นหลังอาจารย์นิเวศลงมานะครับ ก็จะเป็นยุคนั้นเลย ยุคที่2เนี่ยจะมีหุ้นที่เกิดใหม่ หุ้นเกิดใหม่เนี่ยจะเป็นหุ้นที่ถูกและดี จะมีเกิดมาให้เก็บ สามารถเก็บและถือได้ตลอดชีวิตเช่นกัน กับแบบที่2ครับคุณผู้ชม คือต่อยอดจากยุคแรก แบบที่2ครับผมจะเป็นหุ้นที่แพงแต่ดี บางทีเนี่ย PE 10 ไม่มี PE 5 ไม่มี บางทีต้องยอมซื้อที่ PE 17 18 หรือว่า PE 20 เพราะว่าหุ้นจากยุค Baby Boom ครับผม จากที่มันเป็นช่วงเริ่มต้นใช่ไหม VI ยุค2เนี่ย หุ้นในยุคแรกครับผม มันจะอยู่ในช่วง growth เพราะฉะนั้นเนี่ย ยุคนี้ครับผม ถ้าถือถูกตัวเนี่ยกำไรเป็นเด้งได้เหมือนกัน อันนี้คือวิธีหาเงินในยุค2ครับ สำหรับหุ้นบางตัวเราต้องยอมซื้อหุ้นดีแต่แพงครับ แล้ว VI ยุคปัจจุบันครับคุณผู้ชมเป็นยุคที่3 หรือว่ายุคของการอิ่มตัว ยุคของการปั่นหุ้นเลยก็ว่าได้ครับ จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ายุควิบัติก็ได้นะครับ เพราะว่าหนังสือที่เราอ่านมาใน 10 ปีที่แล้วใช่ไหม ถามว่ามันใช้ได้ไหม คำตอบคือใช้ได้ครับ แต่ต้องรู้จักประยุกต์ใช้ ใครไม่ประยุกต์ใช้แล้วทำตามทฤษฎีแบบเป๊ะๆ ตาย เพราะยุคนี้ครับคุณผู้ชมเป็นยุคของคนเหลี่ยมครับ สังเกตอะไรไหมครับ ประเมินมูลค่าหุ้นมาแล้วว่าหุ้นตัวนี้ถูกและดี พอเราเก็บไปปุ๊บนู่นแหละลงไป 30% หรือว่าจะเป็นหุ้นโกลด์เนี่ยเรา ว่ามันถูกแล้วนะเราก็ประเมินมูลค่าได้โอเคแล้วซื้อไปทีนู่นลงไป 30-40% ทำไมมันเป็นแบบนี้เพราะว่ายุคนี้ครับคุณผู้ชมจะเรียกว่ามันเป็นยุควิวัฒนาการย้อนกลับก็ว่าได้ครับก็คือจากยุคแรกจนถึงยุคปัจจุบันนะครับผมมันเป็นยุคที่ประชากรโตจาก35ล้านไป70แต่ยุคนี้ครับคุณผู้ชมคนรุ่นใหม่เริ่มมีลูกน้อยลงน้อยลงน้อยลงคนเจนเบบี้บูมเนี่ยก็ค่อยๆจากโลกนี้ไปนะครับเมื่อคนเกิดน้อยแล้วคนแก่ก็เริ่มร่วงโรยไปเรื่อยๆครับผมสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือประชาชนชาวไทยเนี่ยจะน้อยลงนั่นหมายความว่าบางบริษัทก็จะยอดขายน้อยลงยอดการบริโภคน้อยลงมันทำให้หุ้นเนี่ยวิวัฒนาการแบบย้อนกลับบวกกับสำหรับยุคที่3นะครับมันจะไม่มีหุ้นถูกและดีหรือว่าหุ้นอะไรแบบยุค2แล้วยุค3เนี่ยในสภาวะปกติที่ไม่ใช่วิกฤตหุ้นส่วนใหญ่แพงนะครับคุณผู้ชมยุค3นี่คือในสภาวะปกติเนี่ยหุ้นแพงอ่ะเยอะมากคือมันถูกเทรดแพงกว่าราคาที่มันควรจะเป็นอยู่แล้วหรือว่ามูลค่าที่มันควรจะเป็นอยู่แล้วยุคนี้ครับผมวิธีการหาเงินเนี่ยเปลี่ยนไปประมาณหนึ่งก็คือยุคนี้เป็นยุคของการปั่นหุ้นหุ้นประเภทที่1หุ้นถูกและดีแต่กระแสไม่ได้หมายถึงว่าเรียกแขกเรียกคนมารุมไม่ได้มันจะเงียบในบางครั้งเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นหุ้นบางตัวที่แบบกำไรมันก็โอเคนะบริษัทมันก็ไปได้นี่ทำไมราคาหุ้นมันไหลลงเรื่อยๆใช่ไหมครับแต่พอมันจะเด้งไอ้หุ้นพวกนี้มันกลับเด้ง 30-40% ในไม่กี่วันแล้วเราแบบเก็บไม่ทันสำหรับคนที่แบบเก็บช้าแบบนี้ไม่ทันทำไมหุ้นถูกและดีมันถึงเป็นแบบนี้แล้วพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยจะมีคนอยู่2ประเภทคือประเภทที่1ครับคุณผู้ชมประเมินมูลค่าหุ้นไว้แล้วรู้ว่าราคามันจะเป็นเท่าไหร่แล้วพอถูกปั่นขึ้นไปแบบนี้เขาก็จะขายหุ้นทิ้งไปอันนี้คือคนที่รู้ทันส่วนคนที่รู้ไม่ทันเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์ที่ฉันได้ปันผล 5% โอเคละฉันจะถือเขาตลอดชีวิตเนี่ยอันนี้คือใช้ mindset ยุคเดิมใช่ไหมครับผมสุดท้ายเนี่ยแทนที่จะได้กำไร 50-60% ใช่ไหมครับผมหุ้นก็ไหลกลับมาที่เดิมเพราะว่าการทำราคาของมันเนี่ยจบรอบไปแล้วก็กลายเป็นว่าไอ้50ที่มันบวกมาเนี่ยเป็น50ลมแล้วก็ได้แค่ปันผล 5% ตามนั้นนะครับนี่ครับผมคือความแตกต่างในการหาเงินสำหรับหุ้นถูกและดีในยุคนี้ประเภทที่2ครับวิธีการหาเงินจากหุ้น growth แล้วก็หุ้น turn ครับหุ้น turn เนี่ยจะมีลักษณะของกำไรโต story โตบวกกับ story ที่ขายเวอร์ว่าอีก5ปีจะโตได้เท่านั้นเท่านี้ครับเรื่องต่อมาเนี่ยหุ้น growth ในยุคนี้เขาจะออกข่าวทุกสื่อทุกสำนักก็จะแบบเชียร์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 ครับคุณผู้ชมเมื่อองค์ประกอบครบงบดี story มาออกข่าวครบและเรียกคนมาครบแล้วเขาก็จะปั่นทำราคาขึ้นไปครับคือในบางครั้งนะครับผมคนทำราคาเผลอๆเนี่ยเจ้าของบริษัทเนี่ยคุยกับใครบางคนไว้แล้วว่าจะเอาเท่าไหร่จะเอา 2,000 ล้านจะเอา 5,000 ล้านซึ่งการคุยกันครับคุณผู้ชมมันจะมีอยู่2แบบแบบแรกก็คือเข้ามาปั่นเลยโดยที่ไม่คุยกับเจ้าของกับอีกแบบนึงก็คือเข้ามาปั่นโดยที่คุยกับเจ้าของครับพอขายเวอร์สร้างความเชื่อมั่นเสร็จทำการปั่นราคาขึ้นไปเลยจากที่มันแพงอยู่แล้วใช่ไหมครับคุณผู้ชม มันจะแพงยับยับเลยครับทีเนี้ย PE แบบ 60 PE 70 PE 50 กว่าเท่าแบบนี้ครับ วิธีหาเงินครับ เมื่อไหร่ก็ตามครับผมที่หุ้นตัวนั้นมี story เติบโต แล้วในกรอบเวลาครับผม time frame week หรือ month เนี่ยเริ่มปรับตัวเป็นขาขึ้น เราสามารถแหย่ได้เลยแม้ว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยมันจะแพงไปแล้วนะครับ แต่ก็ต้องต่ำกว่าราคาประเมินที่เราประเมินมูลค่าไว้ เมื่อราคาขึ้นไปถึง fair value อย่างเช่น ขึ้นไปถึง 100% ตามที่เรากำหนด หรือใครใช้เทคนิคเนี่ยก็ขึ้นไปจบรอบของราคากราฟแบบนี้ก็ให้ทำการขายทิ้งไปเลย แล้วเปลี่ยนตัวใหม่ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยนะครับก็จะเกิดการติดดอยแล้วก็ถามว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยทำไมมันลงได้ขนาดนั้น การลงไปเนี่ยมันจะกลับขึ้นมาได้ไหมนะครับคำถามผิดนะครับคำถามที่ถูกต้องควรจะเป็นมันขึ้นไปตรงนั้นได้ยังไงมากกว่าทั้งที่พื้นฐานมันแค่นั้นอ่ะมันไม่ได้เติบโตอะไรขนาดนั้น มันขึ้นไปตรงนั้นได้ยังไงมากกว่า และที่สำคัญไปกว่านั้นครับ เราไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง อันเนี้ยคือสำคัญกว่า และเรื่องสุดท้ายก่อนจากกันในวันนี้ครับผู้ชมจำ VI ยุคแรกได้ไหมว่า Baby Boomer เนี่ยเขาก็อายุเยอะเขาก็จะเข้ามาในตลาดหุ้นใช่ไหมครับ ขออนุญาตสื่อสารกับคุณผู้ชมตรงๆเลยว่าคนแก่ 2 ประเภทที่จะเกษียณก็คือสวหมื่นล้านกับสวทั่วไปครับคุณผู้ชม คือคนที่เป็น Baby Boomer ครับ ถ้าเกิดว่าเขาแบบเกษียณแล้วเนี่ยเขาก็จะคิดแบบว่าอีกไม่กี่ปีเนี่ยฉันก็จะลาโลกใบนี้ไปแล้วฉันก็จะหาเงินเกษียณซะหน่อยนะครับ จะเกิดเหตุการณ์ที่คนรวยเนี่ยเอาหุ้นเนี่ยเข้าตลาดแล้วก็เอามาโยนใส่มือรายย่อย อันเนี้ยไม่ได้พูดถึงบริษัทไหนนะครับคุณผู้ชมคือเราต้องระมัดระวังตัวเองครับปัจจุบันเนี่ยมันมีเรื่องประมาณนี้อยู่ ทีเนี้ยสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นสวที่อยากเกษียณเนี่ยก็อาจจะถูกเชียร์ด้วยใครสักคนหรือว่าถูกเชียร์ด้วยอะไรบางอย่างทำให้เข้ามารับหุ้นของคนที่ตั้งใจเอาหุ้นมาทิ้งใส่มือ มันจึงเกิดเหตุการณ์ที่พี่ๆหลายท่านที่ตั้งใจจะเกษียณเนี่ยเอาเงิน 8 ล้าน เอาเงิน 10 ล้าน 15 ล้าน 20 ล้านเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นไทยเพื่อที่จะเกษียณเนี่ยกลายเป็นว่าจากที่จะเกษียณแบบสบายๆเนี่ยกลายเป็นว่าเงินติดลบ 3 ล้าน 4 ล้าน 6 ล้านแบบเนี้ยทำให้เงินเกษียณของเราอ่ะน้อยลงนะครับ อันเนี้ยคือเป็นเรื่องของเหลี่ยมนะครับคุณผู้ชมมันเป็นยุคของการเหลี่ยม ถ้าอธิบายให้คุณผู้ชมเห็นภาพมากกว่านั้นครับคุณผู้ชม การปั่นหุ้น ให้ได้เงิน100 ล้าน การปั่นหุ้นให้ได้เงิน200 ล้านอ่ะมันง่ายกว่าการทำธุรกิจเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝั่งที่เขาคิดไม่ดีครับผมเขาก็เลยเอาหุ้นเข้าตลาด แล้วก็แต่งตัวให้มันหล่อๆหน่อย แล้วก็เอามาปาใส่รายย่อยที่เขาไม่รู้เรื่อง ก็จะกลายเป็นว่าแผลเจ็บแผลใหญ่นะครับ ถ้าพูดให้ชัดกว่านั้นครับคุณผู้ชม มันคือการที่คนรวยมากๆ มาปล้นคนทั่วไปด้วยวิธีการที่ถูกกฎหมาย เขาไม่ได้ทำผิดกฎหมายแม้แต่ข้อเดียว เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไปเถียงว่าคุณผู้ชมโดนโกง เขาก็จะบอกว่าการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนลงทุนเนี่ยเขาจะสวนคุณผู้ชมมาแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากฝากไว้นิดนึงครับผมว่า VI ยุคนี้เนี่ยมันเป็นยุคของคนเหลี่ยม มันเป็นยุคของ การปั่นหุ้นมันเป็นยุคของการชิงเหลี่ยมจากความรู้ที่มีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปคือแบบที่1เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นหุ้นถูกได้ดีเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมประเมินมูลค่าไปแล้วว่ามันถูกมันโอเคคุณผู้ชมก็เก็บได้ก็กินปันผลไปแต่ถ้าเกิดว่ามันเด้งขึ้นมาเนี่ยผลตอบแทนเนี่ยอาจจะเท่ากับปันผล10 ปีเช่นปันผล 5% ใช่ไหมถ้าเกิดว่าหุ้นตัวนี้มันเด้งขึ้นมา 50% เท่ากับปันผล10 ปีแบบนี้คุณผู้ชมต้องรู้จักวิธีการพร่องพอร์ตก็คือแบบขายบางส่วนทิ้งออกไปแล้วก็เก็บบางส่วนไว้ก็ได้อันนี้คือการลงทุนหุ้นถูกได้ดีหรือว่าหุ้นปันผล แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหุ้น growth เนี่ยคุณผู้ชมก็ต้องถือในตอนที่ time frame week กับมันเนี่ยปรับตัวเป็นขาขึ้นพร้อมกับ story การเติบโต กำไรดีงบดีทุกอย่างเอื้อไปในทางเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมสามารถเก็บได้และถือขึ้นไปเมื่อมันจบรอบให้คุณผู้ชมขายทิ้งแล้ววนตัวใหม่แบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะอะไรเพราะว่าหุ้นไทยเนี่ยกรณีที่จะถือได้แบบยาวๆใช่ไหมครับคุณผู้ชมมันต้องเป็นนวัตกรรมในอนาคตเช่น AI เทคโนโลยีจ๋าๆหรือว่าอะไรก็ตามที่มันจะอยู่ตลอดไปอีก20ปี50ปีอ่ะซึ่งนวัตกรรมอ่ะหุ้นไทยจะไม่ค่อยมีครับผมหุ้นไทยจะเป็นแบบหุ้นค้าปลีกทั่วไปหุ้นขายเครื่องสำอางหุ้นต่างๆนานาที่แบบซ้ำๆเดิมๆวนๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่จะถือได้ตลอดชีวิตเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวโครงสร้างประเทศมากกว่าแต่ก็เน้นการเติบโตไม่ได้ครับผมโครงสร้างประเทศเนี่ยให้ได้แค่ปันผลแล้วก็ส่วนต่างนิดหน่อยมันจะให้แบบเป็น4 5 6เด้งแบบนี้ไม่ได้นะครับก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับไอเดียการลงทุนในยุคนี้ครับผมนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลของ VI 3 ยุคนะครับ